สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้เราเสนอเกร็ดความรู้เรื่องว่านนะครับ ว่านไพลชมพูนะครับ หรือขิงแห้งนะครับ ภาษาบ้านๆหรือว่าว่านขิงแห้ง ซึ่งเป็นว่านยาสำคัญชนิดหนึ่งเลยนะครับสำคัญมากด้วยนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะ ซึ่งผสมกับสมุนไพรตัวอื่นนะครับ และโดยส่วนพิเศษก็คือขับลมนะครับ หัวของเขาจะเป็นลักษณะ ขิงนะครับ เหมือนขิงทุกประการเลยนะครับ หัวเขา พืชอยู่ในตระกูลขิงนะครับ หรือขิงแห้งนะครับ ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือขิงแห้ง ใบต้นความสูงก็พอๆกันกับว่านแม่ทับนะครับ คล้ายกันกับว่านแม่ทับทุกอย่างส่วนใบส่วนต้นนะครับ แต่หัวของเขาจะเป็นสีชมพูข้างในนะครับ ชื่อหนึ่งจึงเรียกว่าไพลชมพูนั่นเองนะครับ พฤกษานุภาพก็เป็นสมุนไพรขับลมเป็นอย่างดีนะครับ ต้ม หัวของเขานะครับ หัวก็จะเหมือนหัวขิง นะครับ แต่ข้างในหัวเขาจะมีสีชมพูอ่อนๆนะครับ ส่วนว่าน แม่ทับนั้นหัวจะเป็นสีเหลือง เหมือนหัวไพลนะครับ นี่คือข้อแตกต่าง ส่วนต้นหรือใบ ร่องกลางใบก็จะเหมือนกันนะครับ สำหรับความรู้วันนี้ก็ เสนอว่านขิงแห้งนะครับ หรือไพลชมพูนะครับ ขอสวัสดีครับ